สวัสดีครับแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมขอแนะนำตัวก่อนตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับก็วันนี้เราอยู่กันกับเกม Path of Exile สอง นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของการ ซื้อคลังเก็บของนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้คลังเก็บของของเราเนี่ยในการซื้อขายไอเทมนะครับระหว่างตัวเราแล้วก็ผู้เล่นคนอื่นๆนะครับเพื่อจะเอา currency มาค้าของนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะฮะ เอ่อก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องพูดถึงคำถามที่ผมได้รับบ่อยๆก่อนนะครับตอนนี้ผม stream ก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะถามกันเข้ามาเยอะมากว่าเฮ้ยพี่ครับผมมีเหรียญทองสามร้อยเหรียญจากการซื้อ Early Access ผมควรจะเอาไปซื้ออะไรนะครับที่มันคุ้มที่สุดนะครับแล้วผมก็จะแนะนำอยู่บ่อยๆว่าให้รอ bundle คลังเก็บของมาลดราคาแล้วซื้อ bundle ใช่ไหมฮะซึ่ง ถ้าเราเปิดร้านค้ามาเนี่ยไอ้ bundle คลังเก็บของเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับกด double click ที่ shop นะครับแล้วก็ลงมาที่ bundle ด้านล่างนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ bundle เนี่ยมันจะราคาสี่ร้อยสามสิบห้าเหรียญนะแล้วก็มันจะรวมเอาคลังเก็บของหลายๆอันเข้าด้วยกันนะครับแต่ว่าปรากฏว่าเออมันไม่ได้ลดราคานะผมเข้าใจผิดนะครับคือตอนนี้ถ้าคุณกดไปที่หน้าเซลล์นะครับ เอ่อมันจะลดราคาอีกสองวันนะฮะวันนี้เนี่ยวันที่สิบสี่นะเพราะฉะนั้นใครที่เห็นคลิปนี้นะครับแล้วเอ่อตอนที่กดเข้าไปดูในเกมเนี่ยมันยังลดราคาอยู่ก็ซื้อได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ลดราคาแล้วเนี่ยผมแนะนำว่ารอซื้อตอนลดราคาครั้งหน้าก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครรอไม่ไหวก็กดได้เลยนะฮะแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าสรุปแล้วเนี่ยไอ้สามร้อยเหรียญทองเนี่ยเราซื้ออะไรคุ้มบ้างนะครับ สำหรับผมนะผมแนะนำให้ซื้อเอ่ออันนี้หลักๆเลยนะครับ Currency Stash Tab นะครับ Currency Stash Tab เนี่ยจะเป็นคลังเก็บของที่สามารถเก็บไอเทมประเภท Currency ได้ทำให้เอ่อสะดวกในการซื้อขายในการเก็บเงินของเราได้ดีมากๆเลยนะครับอันนี้เนี่ยราคาหกสิบทองนะตอนนี้ตอนที่ลดราคานะครับ ซื้อไปหกสิบแล้วก็จะเหลือสองร้อยสี่สิบใช่ไหมฮะแล้วก็อันต่อมาที่ผมแนะนำอีกอันนะครับก็คืออ่า Gem Stash Tab นะครับ Gem Stash Tab เนี่ยตอนนี้เหลือสามสิบเหรียญทองนะคือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะตรงนี้เรียกว่าเป็นคำแนะนำแล้วกันสำหรับผมผมรู้สึกว่าเอ่อมีคลังเก็บ gem เนี่ยมันค่อนข้างง่ายต่อการเล่นเพิ่มขึ้นมากนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยราคาไม่แพงด้วยนะมันลดเหลือสามสิบเหรียญทองนะครับซื้อสองอันนี้มานะครับก็เก้าสิบเหรียญทองแล้วมันก็จะเหลือสองร้อยสิบเหรียญทองใช่ไหมครับ ต่อมาผมแนะนำให้มาซื้ออ่า นี่ครับ Premium Stash Tab Bundle ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบห้าเหรียญทองอันนี้เราจะได้ Premium Stash Tab หรือว่ากล่องพรีเมียมมาเลยนะครับหกช่อง ตรงนี้คือคุ้มมากนะ ได้มา หก ช่องเลย แล้วกล่องพรีเมียมเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เอาไว้ซื้อขายกับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับ อ่ะ ตอนนี้เนี่ยถ้าซื้อมาตามที่ผมบอกเนี่ย จากเงิน สามร้อย ทองของเราเนี่ย มันจะเหลืออยู่ สี่สิบห้า ทองใช่ไหมครับ สี่สิบห้า ทองนะ ถ้าจะใช้ให้คุ้มที่สุดนะครับ มากดอัปเกรดตรงนี้ครับ คือตัวเกมอะครับ มันจะให้คลังเปล่าเรามา คลังที่ไม่ใช่เอ่อพรีเมียมอะครับ มาสี่ช่อง ตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหม เราอะสามารถอัปเกรดได้นะครับ หนึ่งช่องเนี่ยใช้ สิบ เหรียญทองนะ ผมแนะนำให้คุณกดอัปเกรดตรงเนี้ย สี่ครั้งเลย ก็คือ สี่สิบ เหรียญทองเลย มันก็จะอัปเกรดนะครับ จากคลังเปล่าที่ตัวเกมให้มา สี่ ช่องเนี่ย ก็จะเป็นคลังพรีเมียม สี่ ช่อง บวกกับของเก่าที่มี หก ช่องนะครับ จากการซื้อไอตัวด้านล่างนี้นะครับ เราก็จะมีคลังพรีเมียม สิบ ช่องเลยนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าโอเค มันก็จะพอเพียงกับการซื้อขายไอเทมกับผู้เล่นทั่วไปแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้พอเรามีคลังพรีเมียมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า การซื้อขายการเทรดไอเทมกับผู้เล่นทั่วไปเนี่ยมันทำยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของการขายของก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็การจัดการกับคลังพรีเมียมในคลังของเรานะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเอ่อมาดูตรงนี้แล้วกันนะ คือคลังพรีเมียมเนี่ย สิ่งที่มันต่างจากคลังธรรมดาอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือตอนที่คุณกดคลิกขวามานะครับ คุณสามารถ หนึ่ง เปลี่ยนชื่อได้ สอง เปลี่ยนสีได้ ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณสามารถแบบตั้งชื่อคลัง เปลี่ยนสีคลัง ทำให้มันง่ายต่อการจำได้ด้วยนะครับ แล้วก็ประโยชน์ข้อที่สองนะครับ ก็คือมันสามารถเปิดเป็น Public ได้นะครับ มันสามารถเปิดเป็นสาธารณะได้นะ ซึ่งการเปิดเป็นสาธารณะของคลังเนี่ย มันจะทำให้ไอเทมอะไรก็ตามที่คุณเอามาใส่ในคลังเนี้ย ผู้เล่นคนอื่นอ่ะเขาสามารถ search หาได้บนเว็บไซต์นะครับ ก็คือพอคุณเอาของที่อยากจะขายมาตั้งในนี้ ผู้เล่นคนอื่นจะ search หาบนเว็บไซต์ได้ แล้วเขาจะสามารถซื้อของกับคุณได้นะครับ อย่างที่สามนะ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า affinities นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นการเพิ่มความสะดวกให้กับชีวิตในการเล่นเกมขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือเราสามารถติ๊กได้เลยว่าคลังเก็บของอันเนี้ยคุณอยากจะให้มันมี affinity กับไอเทมประเภทไหนนะครับ แล้วเวลามันมี affinity กับไอเทมประเภทนั้นๆเนี่ย ต่อให้คุณไม่ได้เปิดคลังเก็บของหน้านั้นอยู่ คุณก็จะสามารถเก็บของประเภทนั้นเข้ามาใส่ในคลังจากตัวละครคุณได้เลยในทันที หมายความว่ายังไง เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู สมมุติว่าคลังอันเนี้ยผมอยากจะเอาไว้เก็บ Essence นะครับ นี่ ไอเทมในเกมมันมีไอเทมประเภท Essence ใช่ไหมฮะ ผมปรับให้มันเป็นสีฟ้า แล้วก็ไม่ต้องเปิดเป็น Public ก็คือไม่ได้อยากให้มีใครเห็น ผมติ๊ก Essence ตรงนี้นะครับ อ่ะ ผมมี Essence Drop อยู่บ้างนะ ก่อนหน้านี้ นี่นี่ตรงนี้มี Essence อยู่บ้างนะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ย ผมไม่ได้เปิดหน้านั้นอยู่นะ ผมเปิดหน้านี้นะครับ ผมเปิดหน้าคลังเบอร์หนึ่งนี่ ผมกด Control แล้วก็คลิกซ้าย เห็นไหมฮะ ไอเทมมันหายจากตัวละครผม แต่มันไม่ได้มาเข้าคลังเบอร์หนึ่งครับ มาไปเข้าคลัง Essence เพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำให้เอ่อการเล่นเนี่ยมันสะดวกขึ้นมากเลย ในตอนที่คุณเริ่มลง map ในตอนที่คุณเริ่มเล่นคอนเทนต์ end game นะครับ เวลาคุณจบ map มาเนี่ยไอเทมในตัวคุณเนี่ยมันจะมีหลากหลายประเภทใช่ไหมฮะ มันจะมีตั้งแต่ Currency มี Unique นะครับ มี Essence มี Delirium มี Gem ซึ่งอย่างที่ผมบอกผมแนะนำแค่ Currency กับ Gem คือ Unique Essence กับ Delirium เนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้สำคัญมาก แต่ว่าถ้ามีเหลือแล้วแล้วคุณมีคลังแบบนี้นะครับ มันจะสะดวกมาก ซึ่งถ้าคุณสังเกต Affinity หนึ่งประเภท มีได้แค่ช่องเดียวนะครับ เนี่ยก็คืออันนี้ผมกดปิดไปก่อนนะ ตอนเนี้ย Affinity ของ Essence เนี่ยมันอยู่ที่ช่องนี้ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าผมมากดให้ช่องเนี้ยมันได้ Affinity ของ Essence ปุ๊บ Affinity ช่องนี้มันจะหลุด เพื่อไม่ให้เกมมันงงว่าเฮ้ย ถ้าเราเก็บไอเทมประเภท Essence เข้ากล่องเนี่ย มันจะไปเข้ากล่องไหนนะครับ เนี่ยคือพอผมเก็บปุ๊บ นี่มันจะมาอยู่กล่องนี้ นึกออกใช่ไหมฮะ แล้วตรงเนี้ย setup ของผมก็คือนี่กล่องนี้เป็นกล่องเก็บ Currency อยู่แล้ว เป็นกล่องเก็บเงินอยู่แล้ว ผมเซต Affinity ให้เป็น Currency อ่ะ กล่องนี้เป็นกล่อง Unique ผมก็เซต Affinity ให้เป็น Unique นะครับ หรือว่าของส้ม อันนี้เป็น Essence ผมก็เซตเป็น Essence อันนี้เป็น Delirium ผมก็เซตเป็น Delirium ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น Gem ผมก็เซตเป็น Gem พอผมลง map กลับมาเนี่ย ผมมีไอเทมเต็มคลังเลย มีทั้งเงิน มีทั้ง Unique มีทั้ง Essence มีทั้ง Delirium มีทั้ง Gem ผมก็กด Control แล้วก็คลิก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 ไอเทมมันก็จะเข้าไปตามที่เรากำหนดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายในการเล่นเกมให้เราเป็นอย่างมากเลยนะ อันนี้คือข้อดีอย่างแรกของพรีเมียมนะครับ ต่อมานะ อันสุดท้ายก็คือเรื่องของการเปิดเป็น Public แล้วก็ทำให้เราสามารถตั้งราคาขายของได้ ซึ่งตอนนี้ผมอธิบายไปคร่าวๆแล้วนะครับ เวลาคุณเปิดเป็น Public เนี่ย สิ่งที่สังเกตก็คือตรงช่องคลังเนี่ยมันจะมีรูปเหรียญทองขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเวลาเปิดคุณต้องกดติ๊กถูกเพื่อจะเซฟด้วยนะ ถ้าคุณกดปิดมันจะไม่เซฟนะครับผม ต้องกดติ๊กถูกเพื่อเซฟ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเราเป็นการเปิดขายของไอเทม ในคลังแล้ว แต่ทีนี้ คุณยังไม่ได้ตั้งราคา เวลาคุณยังไม่ได้ตั้งราคาเนี่ย คนอื่นเขา search หาไอเทมเนี่ยเขาจะเจอไอเทมของคุณนะ แต่ว่าโดยธรรมชาตินะครับ ถ้าเขาไม่เห็นราคา ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ซิปมาถาม เพราะว่าคนอื่นๆในเกมเขาตั้งราคา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเรียนรู้วิธีการตั้งราคากันนะครับ วิธีการตั้งราคาเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง อย่าง อย่างแรกก็คือเราตั้งไว้เลยว่า ทั้งกล่องเนี่ย ทุกชิ้นในกล่องราคาเท่านี้ กับอย่างที่ สอง ก็คือ มานั่งตั้ง แต่ละชิ้นนะฮะ ซึ่งผมแนะนำว่าใช้แบบอย่างแรกสะดวกกว่านะครับ ก็คือเราตั้งเลยว่าทั้งกล่องเนี้ยราคาหนึ่ง Exalt นะครับ เวลาเราจะขายเนี่ยมันจะได้หยิบง่ายนะ ก็คือสมมุติมีคนซิปมาว่าอยากซื้อไอเทมชิ้นนี้ราคาหนึ่ง Exalt เรารู้เลยว่าไอเทมชิ้นนี้อยู่ในกล่องที่เราตั้งไว้ราคาหนึ่ง Exalt ถ้าสมมุติว่าไอเทมชิ้นนี้คนซิปมาซื้อราคาสอง Exalt มาอยู่ในกล่องที่เราตั้งราคาไว้สอง Exalt อันนี้คือในกรณีที่เราเริ่มมีของขายเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะตั้งราคา แบบ ตั้งเองเฉพาะเจาะจงสำหรับไอเทมแต่ละชิ้นก็ทำได้นะครับ คือคุณเปิดเป็น Public ใช่ไหม แล้วตรงเนี้ย มันก็จะเลือกเป็น หัวข้อ ตั้งราคาแต่ละไอเทมแยกกันอยู่แล้วนะครับ แล้วคุณจะตั้งราคายังไง คุณมากดคลิกขวาที่ไอเทม แล้วคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะตั้งราคานี้เลย หรือราคาต่อรอง หรือไม่ต้องเอาไอเทมชิ้นนี้ ไปใส่ตลาด ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ตั้งเป็น exact price แหละครับ หรือว่าตั้งราคานี้เลย เพราะว่าต่อให้คุณตั้งเป็น exact price นะครับ ต่อให้คุณตั้งเป็นราคานี้เลย คนก็ยังจะซิปมาต่อรองอยู่ดีแหละครับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้เป็น exact price หรือว่าเอาราคานี้เลย แล้วคุณสามารถเซตได้เลย คุณอยากขายราคาหนึ่ง Orb of Alchemy สอง Orb of Alchemy หรือจะตั้งเป็นหนึ่ง Exalt สอง Exalt หนึ่ง ดี วาย ตรงนี้เลือกประเภทของ currency ที่เราจะขายแล้วก็เลือกจำนวนได้นะครับ เหมือนเดิมครับ อย่าลืมพอ set up เสร็จปุ๊บ คุณกดติ๊กถูก นี่คุณจะเห็นว่าพอเอาเมาส์มาชี้เนี่ย มันขึ้นเลยว่า exact price นะครับ ราคาที่เราต้องการจะขายไอเทมชิ้นนี้เนี่ย อยู่ที่หนึ่ง ดี วาย off นะฮะ มันก็จะขึ้นในเว็บเลยว่าไอเทมชิ้นนี้คนที่เขาตั้งขายเนี่ย เขาตั้งขายหนึ่ง ดี วาย off ถ้าใครที่สนใจจะซื้อเนี่ย แล้วจ่ายไหวเนี่ย เขาก็จะกด ซิปมาหาคุณเลยโดยตรงว่า เฮ้ย เราอยากจะซื้อไอเทมชิ้นนี้อยู่ในคลังอันนี้นะครับ ราคาเท่านี้นะ คุณสนใจขายหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะฮะ อันนี้คือการตั้งราคาแบบ individual หรือว่าไอเทมแต่ละชิ้นราคาต่างกันนะ ถ้าคุณไม่อยากขายแล้วนะครับ คุณก็กดลบชื่อแล้วคุณก็ติ๊กถูก นี่ราคามันก็จะออกไปนะ แล้วก็ปิดเป็นกล่อง private ไม่ให้ใครเห็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสังเกตว่าเฮ้ยตรงนี้พี่มีโฟลเดอร์อะไรแบบนี้ด้วย โฟลเดอร์พวกนี้ทำยังไงนะครับ แล้วทำไมพี่ถึงทำแบบนี้นะ ก็อย่างแรกมาพูดถึงว่าโฟลเดอร์ทำยังไงก่อน สมมุติว่าคุณมีแท็บที่ ห้า ตรงนี้นะครับ แล้วก็คุณอยากจะใส่โฟลเดอร์เพื่อให้ง่ายต่อการจัดเก็บเพื่อให้ง่ายต่อการหา แล้วก็แท็บที่ ห้า ถึงไอ้สามอันนี้เนี่ย ต้องการจะเก็บเป็นเอ่อไอเทมประเภทอาวุธแล้วกัน คุณเลือกมาที่แท็บที่ ห้า ใช่ปะแล้วคุณคลิกซ้ายที่ create new folder นะครับ นี่มันจะเอาแท็บที่ ห้า ใส่ไว้ในโฟลเดอร์ใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาทันที แล้วเราก็อาจจะใส่ตรงนี้ว่า rare weapon อันนี้คือจะเป็นโฟลเดอร์ที่เราจะใส่คลังเก็บไอเทมประเภท rare ทั้งหมดแบบเนี้ยปุ๊บ เห็นไหมไอคลังเบอร์ห้าเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวโฟลเดอร์เนี่ยมันเปลี่ยนสีไม่ได้นะ เปลี่ยนได้แค่ชื่อนะครับ แล้วเราก็ลากคลิกซ้ายลากมาใส่ครับเนี่ยคลิกซ้ายลาก นี่พอกดเข้ามาเนี่ยตรงนี้มันก็จะมีคลัง ห้า ช่องตามที่เราลากเข้ามา แล้วก็สามารถเอาของมาเก็บได้ตามใจชอบ อันนี้คือเพื่อเป็นการสะดวกในการจัดเก็บนะครับ แล้วก็สะดวกในการหาของนะ อ่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นตรงนี้ผมทำไว้แล้ว โฟลเดอร์เบอร์หนึ่งเนี่ยก็คือเราเอาไว้เก็บคลังที่มันเป็นคลังเอ่อเฉพาะนะครับ ส่วนโฟลเดอร์ที่สอง โฟลเดอร์ที่สาม แล้วก็โฟลเดอร์ที่สี่เนี่ยเป็นโฟลเดอร์ขายของของผมนะ ซึ่ง setup ของผมเนี่ยจะเป็นแบบนี้ก็คืออย่างที่เห็นผมมีสามโฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์แรกขายของที่เป็นเงิน Exalt โฟลเดอร์ที่สองขายของที่เป็นเงิน Orb of Alchemy โฟลเดอร์ที่สามขายของที่เป็น Legal นะครับ แล้วผมก็เอาคลังพรีเมียมมาใส่อย่างละประมาณสัก สี่ห้า อัน ตอนแรกที่ผมแนะนำไปเนี่ย ผมแนะนำให้คุณซื้อพรีเมียมสิบ อันใช่ไหม คุณมีพรีเมียมสิบ กล่องเนี่ย คุณเอามาใส่ X กับ Alchemy อย่างละ ห้า ก็ได้ หรือคุณแบ่งเป็นอ่า Exalt สี่ Alchemy สาม Legal สอง ก็ได้นะครับ แล้วเวลาขายเนี่ย ผมจะไม่ค่อยเช็คราคาเท่าไหร่นะ สิ่งที่ผมจะทำก็คือ สมมุติว่าผมเล่นเกม ผมได้ไอเทม rare มา ส่วนใหญ่เขาจะขายไอเทม rare กันใช่ไหม ได้ไอเทม rare มาปุ๊บ ผมจะเอาไอเทม rare มาใส่ในช่อง สี่ Exalt หรือคุณอาจจะตั้งแพงกว่านั้นก็ได้ ใส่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 เข้าไป แล้วหน้าที่การตกลงราคาไม่ใช่หน้าที่ของผม เป็นหน้าที่ของคนจะมาซื้อ หมายความว่าอย่างไงก็คือ ผมไม่ได้เช็คเลยว่าไอเทมมันดีไม่ดี แต่ผมใส่ไว้ในช่อง สี่ Exalt ถ้าสมมุติว่ามีคน search เจอไอเทมผม แล้วเขาเห็นราคา สี่ Exalt แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาซื้อ เขาก็จะซิปมาเลย คุณก็จะขายออกเลย แต่ถ้าสมมุติว่าไอเทมชิ้นอื่นอ่ะ มันแพงไป สี่ Exalt มันแพงไปเนี่ย ผมเล่นไปเรื่อยๆ ไม่มีใครซื้อ ก็ไม่เป็นไรนึกออกใช่ไหมเราก็เล่นไปก่อน พอเราเล่นไปสัก ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมง ผ่านไปแล้ว เรากลับมาดู โอ้ไอเทมพวกนี้ไม่มีใครซื้อเลย สงสัยแพงไป เราก็แค่ย้ายจากช่อง สี่ Exalt ไปช่อง สาม Exalt แล้ว process มันก็จะเหมือนเดิมครับ ก็คือ อ่ะ คนหาของของเรา เจอเห็นราคา สาม Exalt เขาถูกใจไหม จ่ายไหวไหม เฮ้ย สาม Exalt แพงไป เขาก็ยังไม่ซื้อ เราก็เล่นไปก่อนนะครับ หรือถ้าเขาเจอ สาม Exalt เขารู้สึกว่า เอ้ย ราคาโอเค หรือเขาอาจจะซิปมาต่อ คุณก็ค่อยดูว่า อ๋อ ไอเทมชิ้นนี้ เฮ้ย มันทำอะไรได้ ทำไมมีคนสนใจ ต่อราคาเหรอ ต่อเท่าไหร่ จะขายหรือเปล่า อันนี้ก็คือการตัดสินใจของคุณ นึกออกใช่ไหมฮะ แล้วก็ อ่ะ ถ้าสมมุติพอใจจะขายก็ขาย ถ้ารู้สึกว่า เออ ก็ไม่ได้อยากขายก็เหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมเลยเล่นไปเรื่อยๆ พอผ่านไปสักพักก็เอาไอเทมที่ย้ายจาก สาม Exalt เนี่ยมาอยู่ใน สอง Exalt นะ ประมาณนี้เป็น process ที่เราไม่จำเป็นต้องมานั่งตั้งคำถามว่าเฮ้ยไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันราคาเท่าไหร่วะ เราไม่ค่อยรู้นะครับ เราผลักภาระไปให้ผู้ซื้อนะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งคือคือมันแล้วแต่มันมีหลายวิธีการนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกวิธีการนี้มันมีข้อเสียอยู่ที่เอ่อคือมันต้องใช้คลังเก็บของค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆเนี่ยเอ่อหลังๆเนี่ยแค่ สี่ Exalt มันไม่พอหรอก มันก็อาจจะต้องเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เริ่มแบบอย่าซอยย่อยแบบนี้เป็น เจ็ด เก้า สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ห้าสิบ ร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันจะเริ่มแบบว่าตั้งราคาได้แพงนะครับ คือต้องบอกเลยว่าผมอ่ะก็เคยประสบปัญหาการตั้งราคาของไม่เป็น ไม่รู้ว่าเฮ้ยของชิ้นนี้ควรจะตั้งเท่าไหร่ จนผมมาลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ มีอยู่ลีกนึงอ่ะ น่าจะเป็นลีกสุดท้ายที่ผมเล่น ผมจำได้เลย ก่อนหน้านี้เวลาผมเล่นอ่ะ ผมจะไม่เคยขายของซื้อของ เพราะผมกลัวว่าเฮ้ยผมไม่รู้ราคา พอผมมาใช้วิธีนี้นะ ได้อะไรมาใส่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 ได้อะไรมาใส่ใส่เนี่ยคุณเห็นว่าคลังผมเยอะใช่ไหมผมตั้งซอยเลยแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ไปแบบยันแบบร้อย เอ็กซ์อะไรอย่างเงี้ย คือลีกนั้นน่ะ ผมจำได้เลยว่าแม่งขายของออกรัวๆขายของขายของออกแล้วก็แบบอู้ฟู่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เรา อันนี้ในแง่ของการขาย เราขายของได้ง่ายนะฮะ โอเค ผมว่าสำหรับเรื่องของการขายน่าจะเท่านี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า เฮ้ย แล้วถ้าเราจะเป็นผู้ซื้อล่ะ เราอยากจะซื้อไอเทมจากคนอื่นล่ะ ซื้อที่ไหนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการซื้อกันในเกมนะครับ คือคือมันมี ช่องเทรดแหละ แต่ว่ามันใช้งานยากมากนะครับ จะซื้อของในเกมนี้ยากมากไม่สะดวกเลยเมื่อเปรียบเทียบกับการไปซื้อบนเว็บนะฮะ อ่ะ เราก็ต้องเปิดเว็บขึ้นมา ซึ่งวิธีการเข้าเว็บเทรดนะครับ ก็คือคุณเข้ามาที่เว็บ Path of Exile สอง ก่อนนะ เนี่ยพิมพ์ Path of Exile สอง ดอท คอม นะครับ มันก็จะเข้ามาหน้าโฮมเพจของ Path of Exile สอง นะ แล้วตรงนี้มันจะมีคำว่าเทรดเห็นไหม คุณก็กดเทรดมานะครับ นี่ แล้วมันจะเข้ามาที่หน้าจอนี้ หน้าจอนี้ก็คือหน้าจอการหาของและนะฮะ ซึ่งสิ่งแรกที่คุณต้องสังเกตเลยก็คือช่องนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าคุณจะหาของในลีกไหนนะ ถ้าคุณเล่นในลีก standard คุณก็กด standard ถ้าคุณเล่นในลีก hardcore คุณก็กด hardcore นะครับ ไม่สามารถซื้อขายของข้ามลีกกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ต้องสังเกต มาดูก่อนนะครับว่าลีกไหน อย่างผมเล่นในลีก hardcore นะครับ ผมก็กดมาที่ poe สอง แล้วก็ hardcore ส่วนตรงนี้ก็เอาไว้ดูว่าคุณอยากจะ search หาของที่ ผู้เล่นเขาออนไลน์อยู่หรือเปล่า หรือว่าออนไลน์อยู่ในลีกอื่น อย่างเช่น ผมเล่น hardcore กับ softcore นะครับ ทั้งสองเซิร์ฟเวอร์เลย แล้วผมตั้งขายของในเซิร์ฟเวอร์ hardcore แต่ว่าผมไปเล่นในตัว softcore ถ้าเกิดว่าเขาเลือก online only เนี่ย คือเขาจะเห็นของของผม แต่ถ้าเกิดเขาเลือก online in league เนี่ย เขาจะไม่เห็น เพราะว่าของมาอยู่ใน hardcore แต่ผมเล่น softcore อยู่ นึกออกใช่ไหมเอ่อก็ส่วนใหญ่เขาก็จะเลือก online only นะครับ ตรงนี้คือ สอง อย่างที่ต้องดูนะ แล้วก็ setting อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็น setting ของตัวเราเองนะ แล้วก็ ต่อมานะครับ หลังจากที่เซตสองอันนี้ไว้แล้วเนี่ย ก็มาเริ่มดูแล้วว่าคุณน่ะอยากจะได้ไอเทมประเภทอะไรนะ คือการ search เนี่ยมันค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็คุณสามารถติ๊กได้หลายหมวดหมู่นะ แต่ว่าอย่างแรกปกติเนี่ยเขาจะติ๊กกันที่ type filter ก็คือเราจะได้ไอเทมประเภทอะไรมาอยู่ในหน้า search ของเรานะครับ สมมุติว่าผมตอนนี้เนี่ยผมเล่นธนูอยู่ใช่ไหมธนูผมเริ่มเบาแล้วเลเวลผมนำธนูไปไกลแล้ว ผมอยากหาธนูใหม่ ผมก็สามารถ เซตประเภทได้ว่า เอ้ย ผมอยากโชว์ไอเทมประเภทธนู อ่ะ เราลองกด search ดูปุ๊บ นี่ มันมีธนูโผล่มาเต็มเลย แต่ว่าอันนี้มันธนูเลเวลน้อยๆอ่ะ อันนี้มันธนูเบาๆอ่ะ เอ้ยผมอยากได้ธนูแรงๆ ด้านล่างนี้เห็นไหมฮะ เขามีเขียนอยู่ว่า เอ้ยธนูอันนี้นะ มี ดี พี เอส เท่าไหร่ มี Physical ดี พี เอส เท่าไหร่ แล้วก็มี Elemental ดี พี เอส เท่าไหร่ ผมเล่นธนูสายกายภาพ ผมอยากได้ Physical ดี พี เอส เยอะๆ ก็คืออันกลาง ผมสามารถคลิก เพื่อให้มันเรียงจาก ดี พี เอส เยอะสุด เท่าที่มันจะมี list เลยนะ ไปที่ ดี พี เอส น้อยสุด ซึ่งตอนเนี้ยในลีก hardcore เนี่ย ที่คนออนไลน์กันอยู่เนี่ย ธนูที่แรงที่สุดตอนนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ สิบหก Exalt แล้วก็ธนูนี้ใส่ได้เลเวล ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ Dex หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แต่ว่าตัวผมเองเนี่ย เฮ้ยผมเลเวล สี่สิบ อยู่ สมมุตินะ เราไม่อยากให้มันโชว์ธนูที่เลเวลเนี่ยเกินกว่า สี่สิบ เพราะว่าเรายังใส่ไม่ได้ เราสามารถกดมาตรงเอ่อนี่ได้ครับ miscellaneous นะฮะ โอ้ไม่ใช่สำหรับไอเทมของของสวมใส่นะ ก็คือตรง requirement นะครับ นี่ กดมาที่ requirement แล้วตั้ง maximum ไว้เป็น สี่สิบ ก็คือมันจะโชว์ธนูที่ใส่ได้สูงสุดถึง level สี่สิบ แล้วกด search ใหม่ปุ๊บ แล้วก็เหมือนเดิมครับ กด physical ดี พี เอส ให้มันเรียงจากมากสุดมาน้อยสุด นี่เราจะเห็นเลยว่า โอ้ธนูอันนี้นะ แรงที่สุดในเซิร์ฟแล้วนะครับ ใส่ได้เลเวล สามสิบเก้า Dex เก้าสิบ ราคา ห้า Exalt นี่ อันต่อมา อันนี้ไม่แรงเท่าอันบนนะโหแต่เขาขาย สามสิบ Alchemy เลย อันนี้ขายแพง เราก็เลื่อนดู อันนี้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ดี พี เอส แต่ว่าราคาแค่หนึ่ง Alchemy เออ ถูกกว่าอันบนอยู่พอสมควร แต่ว่า damage ก็เบากว่า เนี่ย ตรงนี้เราก็จะเลือกได้ นึกออกใช่ไหมครับ อันนี้เป็นการเลือกไอเทมคร่าวๆสำหรับอาวุธ เพราะว่าส่วนใหญ่อาวุธเนี่ยง่าย ดูกันที่ ดี พี เอส ไม่ก็ Physical ดี พี เอส ไม่ก็ Elemental ดี พี เอส ใช่ไหมฮะ แล้วมันสามารถเซตได้ด้วยว่า เฮ้ย ไอ้ ห้า Exalt กับ สามสิบ Alchemy เนี่ยแพงไป มีไม่ถึง สมมุติว่าเรามีแค่ ห้า Exalt นะครับ แล้วเราไม่ได้อยากใช้หมด เราตั้งว่า เออเอาของที่มันไม่เกิน สอง Exalt ได้ไหม นี่มาตั้งตรงนี้ครับ กดมาที่ Trade Filter แล้วก็ Buy Out Price นะครับ เราเลือกเป็น Exalt ใช่ไหม ตั้งเป็น Max สุด สอง นะครับ Max สุด สอง ก็พอนะ แล้วก็กด Search ครับ อ่า เหมือนเดิม กดมาที่ Physical ดี พี เอส นี่เขาจะเรียงมาเลยนะ ตั้งแต่ไอที่แรงสุด แต่ว่าเห็นไหมฮะ ราคาแพงสุดเนี่ย อยู่ที่ หนึ่ง Exalt นะครับ สอง Exalt ก็มีเพราะว่าตั้งไว้ที่ สอง Exalt นะ แต่ว่าคนไม่ค่อยตั้ง สอง Exalt กันแล้ว เพราะว่าตรงนี้เริ่มเบาแล้วนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยยังใช้ได้เห็นไหมฮะ ร้อยสิบห้า เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับอันตะกี้เนี่ย ก็ถือว่าสมราคานะหนึ่ง Exalt แล้วมันเป็นไอเทมสีฟ้าไป craft ต่อได้ด้วยใส่ Regal อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้คือ basic ในส่วนของเอ่อการ search หาอาวุธ ทีนี้เนี่ยถ้าช่วงกลางเกมเนี่ยคุณต้องการจะ search หาชุดเกราะ ชุดเกราะเนี่ยมันก็จะเริ่มเรียกว่าต้องมานั่งใช้ Stat Filter แล้วนะครับ เราเอาตัวนี้ก่อนไปก่อนอ่ะ สมมุติว่าเราจะ search หาชุดเกราะนะครับ ก็ ใส่ไปเลย Body Armor อันนี้คือส่วนตัวใช่ไหม แล้วก็เราอยากได้ Body Armor ที่มันบวกเลือดอะนะฮะ เราก็ ต้องใส่ไปนะว่าบวก Maximum Life นี่ อ่าลอง search เล่น ๆ ดู เห็นไหม มันก็จะโชว์ชุดเกราะที่มันบวกเลือดขึ้นมา แต่มันจะมีบวกตั้งแต่แบบ หกสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบห้า สามสิบแปด อันนี้สมมุติคุณอยากให้มันบวกเยอะๆเลย คุณก็กดมาเลย บวกเลือดเยอะๆ นี่บวกเท่าไหร่ โอ้โห นี่มีบวก สามร้อย เลย แต่ว่าอันนี้มันเป็นของ unique ของ unique นี่เราไม่ได้ใช้อะเราอยากได้ของ rare อย่างเดียวอะมาปรับ item rarity ตรงนี้ได้ด้วยครับ นี่ item rarity คุณปรับให้เป็น rare นะ ปุ๊บ มันก็จะโชว์ เหมือนเดิมครับ โห เสื้อตัวนี้ใส่ได้เลเวล ห้าสิบเก้า เลเวลเรายังไม่ถึง ก็มาปรับตรง requirement เลเวลเรา สี่สิบ นะ ตอนนี้ ปุ๊บ อืม บวกเลือดไหมตรงนี้ อันนี้ก็บวกเลือด ยี่สิบหก อันนี้บวกเลือด ร้อยสี่สิบสาม นะ แต่ว่าไม่มีบวกกันธาตุเลย อยากได้กันธาตุด้วยอ่ะ เราไม่ได้อยากได้เลือดเยอะๆอย่างเดียว กันธาตุเราก็น้อย ตอนนี้เอออยากได้กันธาตุไฟ คุณก็พิมพ์ fire resistant นี่ มันก็จะ โชว์ขึ้นมาเลย อันนี้ก็คือนี่เห็นไหม มีทั้งบวกเลือดแล้วก็บวกกันธาตุไฟ แต่ว่าไม่อยากให้มันโชว์บวกเลือดน้อยๆอ่ะ โห บวกเลือดเยอะสุดนี่บวกเป็นร้อยเลยเหรอ งั้นเออขั้นต่ำเนี่ยเอาสัก แปดสิบ แล้วกัน นี่ใส่ตรงนี้ minimum ส่วนกันไฟเนี่ยเอาเออ สิบแปดไหม สัก ยี่สิบ อ่ะ ยี่สิบ กันสายฟ้าด้วยอ่ะ อีก ยี่สิบ มีไหมลองโชว์ดูสิ อุ้ย มี แต่ตัวนี้ ห้า Exalt อืม หรือว่า อันนี้คือเราอยากได้เยอะเกินไป เราลองลด เอาแค่กันสายฟ้าก็ได้ อ่ะ เริ่มมีหลายตัว อันนี้บวกเลือด แล้วก็บวกกันไฟนะครับ เราก็ค่อยๆเลือกไปทีนิด แล้วก็ดูว่าอันไหนมันราคาถูก นะครับ เนี่ย ตรงนี้เป็นวิธีการ search หาของ ซึ่งเราก็จะต้องมานั่งใช้ในส่วนด้านบนนี้ที่เป็นตัวฟิลเตอร์ต่างๆ ในการเลือกหาของที่เราต้องการแล้วก็ราคาถูกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการ หาของนะ แล้วก็เท่าที่ผมได้ยินมาตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมี overlay ของ Overwolf ในการเช็คราคาของด้วย แต่ว่าผมยังไม่ได้ใช้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นผมก็คงยังแนะนำอะไรไม่ได้มาก นะฮะ ก็ ยังไงในส่วนนั้นเนี่ย ถ้าใครมีประสบการณ์เนี่ยก็คงจะต้องเอ่อรบกวนด้วยนะครับ มาแชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์ได้นะว่าเออใช้มาราคามันตรงไม่ตรงยังไงเออสะดวกดีไม่สะดวกติดนู่นติดนี่แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นสำหรับในส่วนของผมนะก็ คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมพูดถึงเรื่องไหนอีกก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอ่อเรื่องของ Loot Filter เรื่องของเอ่อเสียงนะครับ จะมาในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทำออกมานะครับสำหรับวันนี้เนี่ยในส่วนของการเทรดของการซื้อคลังเนี่ยน่าจะครบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ